So สวัสดีครับทุกคน Guten Morgen. Liebe Grüße aus Bangkok. Heute ist der Mittwoch นะ วันนี้วันพุธแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับนักเรียนทุกคนเลยที่เรียนภาษาเยอรมันนะครับ Liebe Grüße <clears throat> an euch allen Deutsch lernen Deutschlerner und Deutschlernerinnen ทุกคนเลยที่เรียนภาษาเยอรมันนะครับ วันนี้เป็นภาคต่อของการพูดถึงเรื่องทางลอดทางข้ามนะ ไม่รู้ทำไม Ich mag das Thema. I like this topic. ครูชอบหัวข้อนี้นะครับ ก็สนุกดี เป็นหัวข้อเบาๆ แต่คิดว่ามันอาจจะได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในชีวิตประจำวันเวลาเราเห็นอะไรเนี่ย เราก็อยากจะสื่อสารให้ได้ในภาษาต่างประเทศ แล้วเราก็เรียนภาษาเยอรมันถูกไหม ครูก็จะเห็นอะไรก็จะนึกขึ้นว่า เอ๊ะ ภาษา Deutsch ภาษาเยอรมันจะเรียกว่าอย่างไร จะพูดยังไงนะครับ เมื่อวานก็ไลฟ์สด มีใครได้ติดตามบ้างหรือเปล่าครับ เรื่องของทางลอดนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของโรงเรียนเทพศิรินทร์ทำไมถึงไปตรงนั้น ก็เพราะว่า Es ist nicht so weit von meinem Arbeitsplatz นะครับ มันอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานของครู ครูสามารถเดินไปได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาต่อยอดอีกสักหนึ่งยกนะครับ ในเรื่องของทางลอดทางข้ามนะครับ เมื่อวานก็คือบอกจะพาไปดูทางลอดใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาทำใหม่ปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ของริมคลองพระผดุงกรุงเกษมนะครับ ให้ข้อมูลกันนิดนึงนะครับ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ก็ครูไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่าเริ่มสร้างเริ่มขุดเนี่ยตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็โอ้โหยาวนานมาก คลองตรงนั้นนะครับ เชื่อมคลองตั้งแต่ทางเขาเรียกอะไรอะแถวๆหัวลำโพงนะครับ ไปจนถึงคลองที่ตรงอะไรคลองมหานาคคลองมหานาคคลองแสนแสบอะไรตรงนั้นนะครับ ก็เป็นระยะทางไม่ได้ยาวมากถึงขั้นกับคลองแสนแสบ แต่ก็หลายกิโลเมตรอยู่นะครับ เพราะว่าพอเขาปรับปรุงใหม่เนี่ยครูก็มีโอกาสเห็นว่ามันมีทางลอดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะข้ามเราจะเดินถูกไหมฮะเขาทำฟุตบาทอะไรใหม่ มีดอกไม้มีอะไร neue Blumen und so weiter. Es sieht dann schöner aus ก็จะทำให้มัน looks better, looks more beautiful นะครับทำให้สภาพภูมิทัศน์ตรงนั้นนะสวยงามมากขึ้น แล้วก็มีทางลอดด้วย แล้วก็ครูก็เอะใจว่าเฮ้ยทางลอดเนี่ยมันคล้ายๆกับทางลอด in Europa, in Deutschland คล้ายๆกับทางลอดที่อยู่ในยุโรปนะครับ ก็เลยประทับใจ ก็เลยประทับใจก็เลยไปทำคลิปกันเมื่อวานนะครับ ตอนเช้าเลยก็จะทุกคนก็จะเห็นว่า die Unterführung นะครับเป็นทางลอดใช้คำศัพท์นี้นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า underpass นะครับ underpass นะครับ เยอรมันใช้คำว่า Unterführung นะครับ ก็เดี๋ยวทบทวนให้นะครับ มันมีประโยคที่อาจจะเอาไปใช้งานได้ สมมุติเราเดินเดินเล่นอยู่ หรือว่าเดินไปไหนกับเพื่อนอะและเราเจอทางลอด แล้วเราต้องบอกว่าเราต้องข้ามถนนโดยใช้ทางลอดถูกไหม ข้ามฝั่ง แต่ลอดนะ ลอดใต้ถนนไปหรือว่าลอดใต้ die Kreuzung หรือว่าแยกไปเนี่ย เราจะใช้คำว่า ich gehe durch นะครับ ใช้คำเชื่อมว่า durch d u r c h durch ตัวนี้ตรงกับภาษาอังกฤษคือ through นะครับ คือผ่านหรือว่าโดยนะครับ Ich gehe durch die Unterführung durch die Unterführung นะครับ Unterführung ก็คือทางลอดนะครับ Ich gehe durch die Unterführung auf die andere Seite ก็คือข้าม อีกฝั่งหนึ่งนะครับคำว่าฝั่งก็คือ side ภาษาเยอรมันคือ die Seite auf die andere Seite der Straße ตรงนี้นะครับน่าสนใจมากตรงคำว่า der Straße ของประโยค Ich gehe durch die Unterführung auf die andere Seite der Straße ตรง der ตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของของคำว่าถนน ซึ่งคำว่าถนนเกิดมาเป็นคำนามเพศหญิง die Straße die Straße die die der der นะครับ ช่องที่ 4 ของคำว่า die Straße คำที่แสดงความเป็นเจ้าของหรือว่า genitiv ของเขาคือคำว่า der Straße เพราะฉะนั้น of the street นะครับ on the other side of the street นะครับคำว่า of the street เราต้องใช้คำว่า der Straße นะครับ จะไม่พูดว่า die Straße โอเค อีกหนึ่งครั้ง noch einmal sage ich ich gehe durch die Unterführung auf die andere Seite der Straße นะครับ อันนี้ก็คือฉันใช้ทางลอดเพื่อจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง ทีนี้บ้านเรา Unterführung อาจจะมีไม่มากนักนะครับ แต่จะมีทางข้าม ทางข้ามก็เป็นคำที่ตรงกันข้ามกับทางลอดนะ ตรงข้ามกับ unter ก็คือคำว่า über นะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครูขออภัยด้วยครูพูดคำว่า oben นะครับ เพราะ oben แปลว่าข้างบนนะครับครูก็เอ๊ะไม่แน่ใจ กลับไปเช็คอีกทีหนึ่ง ในคลิปน่ะพูดผิดอยู่นะ ไม่ใช่ Oberführung นะครับ แต่เปลี่ยนสระโอตรงนั้น เพราะถ้าไปฟังเนี่ยชัดเลยครูพูดสระโอ Oberführung เพราะตอนนั้นในหัวคิดถึงคำว่า oben ซึ่งมีความหมายตรงข้ามกับ unten นะครับ oben กับ unten ว่าข้างบนกับข้างล่างนะครับ อันนั้นเป็น adverb นะ เป็นคำที่บอกว่าอย่างเช่นบอก ich bin oben ฉันอยู่ข้างบน ich bin unten ฉันอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้พอนึกคำว่า Unterführung แปลว่าทางลอดก็เลยกลายเป็น Oberführung Oberführung อันนี้ไม่ใช่นะ ต้องเป็น Ober เป็น über เปลี่ยนคำว่า über ซึ่งรากศัพท์ über คือ over นะครับ หรือ transfer ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นทางข้ามหรือว่าสะพานลอยลักษณะนี้เราเรียกว่า Die Überführung Die Überführung เหมือนกันเลยกับคำว่า Unterführung ลงท้ายด้วยคำว่า Führung เป็นคำนามเพศหญิงทั้งคู่เลย ต่างกันแค่ unter ที่แปลว่า under ที่แปลว่าใต้ กับคำว่า über ที่มีรากศัพท์คือ over นะครับ ทีนี้ over คือ cross นะครับ คือข้ามนั่นเองนะครับ ทางข้ามนะครับ ทางลอดกับทางข้ามก็จะมีความหมายตรงกันข้าม ก็น่าสนใจมาก เพราะว่า in Bangkok oder in einer Großstadt in einer großen Stadt นะครับ ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะเห็นทางลอดทางข้ามอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพอเห็นปุ๊บให้นึกให้ได้นะครับ ทางลอดคือ die Unterführung ทางข้ามคือ die Überführung นะครับ die Überführung นะครับ so แล้วครูก็พาเดินชมอะไร ชมคลองนะครับ ชมคลอง คำว่าคลองเนี่ยนานมากกว่าครูจะจำได้นะครับ ว่ามันเป็น der หรือ das แน่นอนว่ามันไม่ใช่ die แน่นอนในความจำครูคือจำได้ว่ามัน der หรือไม่ก็ das เพราะว่าเราพูดว่าเราอยู่ที่คลองเราจะพูดว่า am Kanal am Kanal K A K N A L nal Kanal ภาษาอังกฤษคือ channel หรือแปลว่าคลองนะคลองในภาษาไทย Kanal เป็นคำนามที่เกิดมาเป็นคำนามเพศชาย der Kanal นะครับ der Kanal นะครับ คลองหนึ่งคลองก็คือ der นะครับ คือ ein Kanal ถ้าเป็นคำพหูพจน์จะใส่ Umlaut จาก K ก็กลายเป็น K เหมือนคำว่า Käse ออกเสียงเป็น K E Käse ที่แปลว่า cheese นะครับ der Käse der Kanal คำนามพหูพจน์เป็น die Kanäle นะใส่ Umlaut ตรงสระอาของคำว่า K แล้วก็ใส่สระเอลงท้ายอีกทีหนึ่งเป็น Kanäle นะครับ ซึ่งจำง่ายนะจำง่ายอันนี้ der Kanal เป็นคำนามเพศชายจำพร้อมกันไปเลยกับคำว่าแม่น้ำแม่น้ำคือคำว่า Fluss F L U S S หรือว่า F L U Doppel S Der Fluss เป็นคำนามเพศหญิงเหมือนกัน เอ้ย Entschuldigung เป็นคำนามเพศชายเหมือนกัน เหมือนกับคำว่าคลอง Der Fluss พหูพจน์ทำเหมือนกันเลย ก็คือใส่ Umlaut กลายเป็น Fluss แล้วก็ใส่สระเอลงท้ายอีกตัวหนึ่งเป็น Flüsse Kanal Kanäle Fluss Flüsse เหมือนกันเลยนะครับสองคำนี้เป็นคำนามเพศชายนะเป็นคำนามเพศชาย เมื่อกี้คำว่าทางลอดกับทางข้ามเป็นคำนามเพศหญิงนะได้อย่างละสองคำไปแล้ว ทีนี้เก็บมาฝากอีกสองคำที่เป็นคำนามเพศกลาง นั่นก็คือคำว่าเรือนะครับนะเรือ ในคลองผดุงกรุงเกษมก็จะมีเรือไฟฟ้านะครับ ให้บริการกับประชาชนนะครับในการสัญจรเดินทางนะครับ ก็มีเพื่อนครูหลายคนก็ใช้นะครับ จากสถานี หัวลำโพงก็สามารถนั่งได้มาจนถึงคลองมหานาคนะครับ พอดีตรงหน้ากรมมันมีสถานีนะครับ เป็น Station นะก็สามารถนั่งมาได้นะครับ ทีนี้คำนาม เพศหญิงอีกสองคำที่บอกว่าจะเก็บมาฝากนะครับ เพราะเพศชายเอชุติกงเพศหญิงได้แล้ว เพศชายได้แล้วคำนามเพศกลางที่จะเก็บมาฝากสองคำนั่นก็คือคำว่าเรือคือ Schiff นะครับ Schiff S C H เป็นเสียง ch นะครับ เป็นพยัญชนะต้นที่เขียนด้วย 3 ตัวคือ S C และ H แล้วก็สระ i แล้วก็ Doppel F นะครับ Schiff Schiff das Schiff das Schiff นะครับ เรือหลายลำก็จะใส่สระเอลงท้ายเป็นพหูพจน์ ได้เป็น Schiffe Schiffe นะครับ das Schiff die Schiffe แปลว่าเรือนะครับ แปลว่าเรือ เดินทางด้วยเรือก็จะพูดว่า Ich fahre mit dem Schiff zur Arbeit ฉันนั่งเรือไปทำงาน Ich fahre mit dem Schiff zurück nach Hause ฉันนั่งเรือกลับบ้าน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ Ganz einfach, very easy to use. ต่อไปอีกคำหนึ่งที่แปลว่าเรือเหมือนกัน เราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า boat ในภาษาอังกฤษเขียนว่า boat ถูกไหม ภาษาเยอรมันออกเสียงเหมือนกันเลยเป๊ะเลยคือ boat นะครับ แต่ไม่ได้เขียน boat แต่เขียนว่า boot หรือภาษาดอยช์เราสะกดว่า boot เขียนตัว b ตัวใหญ่นะ boot เป็นคำนามเพศกลางเหมือนกันนั้นนะครับ ออกเสียงว่า das Boot das Boot เหมือนกับ das Schiff das Schiff นะครับพหูพจน์ของ boot ทำเหมือนกับ Schiff อีกต่างหาก คือใส่สระเอลงท้าย 1 ตัว ได้เป็นพยางค์เพิ่มมาอีก 1 พยางค์จาก Boot กลายเป็น Boote das Boot die Boote das Schiff die Schiffe สองคำนี้แปลว่าเรือเหมือนกันทั้งคู่นะครับสรุปนะทางลอด และทางข้ามเป็นคำนามเพศหญิง die Unterführung กับ die Überführung ต่อมาคำว่าแม่น้ำกับคำว่าคลองเป็นคำนามเพศชายทั้งคู่ นั่นคือคำว่า der Fluss กับ die Entschuldigung กับ der Kanal der Fluss die Flüsse der Kanal die Kanäle อันนี้ทบทวนให้เลยทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ทั้ง Singular und Plural ส่วนอีกสองคำที่เป็นคำนามเพศกลางเมื่อสักครู่นะครับ gerade gesprochen ที่เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ นั่นคือคำว่าเรือมีสองคำ das Schiff die Schiffe แล้วก็คำว่า das Boot die Boote นะครับ และก็แถมให้อีก เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากรู้นะครับ ถ้าเป็นเรือข้ามฟากเราใช้คำว่า die Fähre die Fähre แน่นอนสะกดว่า F R umlaut หรือไม่ก็เราก็พูดว่า F R แล้วก็ตามด้วยตัว H ทำให้สระแอเสียงยาวกลายเป็น Fähr แล้วก็ R นั่นคือตัว R รอเรือแบบโคนลิ้นกระดกนะครับ แล้วก็ตัว A F R H R E Fähre Die Fähre Die Fähre แปลว่าเรือข้ามฟากตรงกับภาษาอังกฤษคือ ferry นะครับ คนไทยรู้จักคำว่าเรือ ferry อย่างเช่นไปเกาะสมุย ไปเกาะช้างเกาะเต่าอย่างเงี้ยเรานั่งเรือข้ามฟากนะครับ หรือว่าจะเป็นโป๊ะข้ามฟากเราก็ใช้คำว่า Fähre ก็ได้ mit der Fähre เพราะว่าเป็นคำนามเพศหญิง Fähre เราจะพูดว่า mit der Fähre fahren Ich fahre mit der Fähre แปลว่าฉันเดินทางด้วยเรือข้ามฟาก เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ um นะ um ใช้ infinitive um zu ก็ได้นะครับ um andere Seite des อะไรดี Ufers นะของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ zu erreichen นะหรือไม่ก็ zu überqueren นะเพื่อจะให้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง หรือว่าเพื่อจะข้ามนะ überqueren แปลว่าข้ามถนน die Straße überqueren ก็ได้นะครับ den Fluss überqueren อย่างนี้ก็ได้นะครับ ข้ามถนนข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยใช้ Fähre นั่นอีกหนึ่งคำนะ die Fähre แปลว่าเรือข้ามฟากพหูพจน์คือ Fähren อันนี้ไม่ยาก อีกหนึ่งคำที่เมื่อวานกำลังไลฟ์อยู่ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ เราเห็นโป๊ะ ครูเห็นโป๊ะนะครับ โป๊ะเรือ ก็นึกไม่ออกว่าโป๊ะเรือ ภาษาดอยช์เรียกว่าอะไรนะครับจำง่ายๆนะครับ ตอนนี้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตนะครับ แต่ครูพูดในไลฟ์เมื่อวานว่า ป้ายรถเมล์นะครับ ป้ายรถเมล์คือคำว่า Bushaltestelle จำได้เนาะ Bus แปลว่ารถเมล์หรือรถบัสนะครับ Halte เป็นส่วนหนึ่งที่มาจาก verb คือคำว่า halten ซึ่งมีความหมายว่า stop แปลว่าหยุดนั่นเองนะครับ Bushalte ส่วนอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายคือคำว่า Stelle Stelle คือแปลว่าตำแหน่งนะครับ มีรากศัพท์ตรงกับคำว่า position ในภาษาอังกฤษนะครับ รวมกัน 3 คำนะครับ เอาคำมาสมาร์ทกัน 3 คำเลยนะคำว่าป้ายรถเมล์เนี่ยแปลว่าสถาน แปลว่าเป็นจุดที่รถเมล์หยุดนะครับ รวมกันคือ bus stop นั่นเอง หรือว่าป้ายรถเมล์ในภาษาไทย Bushaltestelle เป็นคำนามเพศหญิงนะครับ die Bushaltestelle นะครับ อันนี้คือป้ายรถเมล์นะ ทีนี้มันมีคำว่า Stelle Stelle คือตำแหน่งเนี่ยจำง่ายๆนะคำว่า Stelle S T E L L E Stelle นะครับคำนี้เอามาใช้กับคำว่าโป๊ะเรือ หรือว่า pier ก็ได้ ภาษาอังกฤษคือ pier นะครับ ภาษาเยอรมันก็พูด pier ก็ได้นะ จริงๆเป็นไม่แน่ใจน่าจะเป็นเพศ der der Pier นะ der Pier P I E R Pier Pier ก็คือโป๊ะเรือนั่นเอง หรือจะใช้คำว่าจุดที่เรือมาอะไรนะ ที่เรือมาจอดก็ได้ก็คือ Anlegestelle Anlegestelle อันนี้แปลว่าโป๊ะเรือหรือว่าสถานีเรือที่เอาเรือมาจอดนั่นเองนะครับ เพราะว่าการเอาเรือมาจอดเราใช้คำว่า Schiff anlegen anlegen นะครับ verb ตัวนี้ anlegen เหมือนกับคำว่า invest ที่แปลว่าลงทุนเลย อย่างนักลงทุนก็เรียก Anleger นะครับ Invest money ก็จะพูดว่า Geld anlegen นะครับ ลงทุนด้วยเงินนะครับ เป็นคำเดียวกันนะ เป็น verb แปลว่าลงทุน แปลว่าเอามาผูกเอาไว้ เอามายึดเอาไว้นะ anlegen นะครับคำนี้เอามารวมกับคำว่า Stelle เมื่อสักครู่ ซึ่งคำว่า Stelle มีอยู่ในคำว่า Bushaltestelle แปลว่าป้ายรถเมล์นะครับ เรือ เวลาเราขับเรือนะครับเขาก็ไปจอดแต่ละจุดแต่ละจุดก็เอาเรือไปจอดเนี่ย สถานที่ตรงนั้นจุดจอดเรือเขาใช้คำว่า Anlegestelle หรือว่า Pier นะครับ ภาษาเยอรมัน Anlegestelle เป็นคำนามเพศหญิงเหมือนกับคำว่า Bushaltestelle ที่แปลว่าป้ายรถเมล์นะครับ อันนี้ก็คือป้ายจอดเรือเหรอ สถานีจอดเรือ หรือบ้านเราก็พูดเรียกง่ายนะโป๊ะเรือใช้คำนี้ครับ Anlegestelle หรือไม่ก็คำว่า der Pier นะครับ der Pier โอเคนะ นั่นคือคำว่าโป๊ะเรือหรือว่าจุดจอดเรือ ทบทวนกันครบเรียบร้อย วันนี้ตั้งใจว่าสั้นๆนะครับ เอาคำนามเน้นที่คำนามมาฝากพวกเรากัน ทบทวนภาษาเยอรมันกันได้เรื่อยๆนะครับ ในช่องทางของ Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับ Auf Wiedersehen, viel Spaß noch beim Deutsch lernen. ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนและก็ viel viel Erfolg beim Deutsch lernen. ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยในการเรียนภาษาเยอรมันสำหรับวันนี้ für heute sage ich Tschüss, auf Wiedersehen.